ผมได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็พี่ๆทีมงานใจดีครับนึกว่าจะโดนด่าซะละ
ชอบเวลาถ่ายกลุ่มฮะเพราะว่าเหมือนคนอื่นทำให้ผมดูหล่อขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่น
ชอบช็อตที่มันนั่งครับเพราะมันไม่เมื่อย
ช็อตที่ผมรู้สึกว่าผมดูดีนะครับก็ทุกช็อตครับ
ทุกช็อตครับ
ก่อนไปเจอกับพวกเราฝากกดไลค์กด subscribe
ช่อง madan dot fun ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา
LOMABin
ผมแพทริก JP จากค่าย LOMABin ครับผม
ผมแจ็คกี้ JP เหมือนกันจากค่าย LOMABin ครับผม
ผม GuyKittiwin นะครับจากค่าย LOMABin ครับ
ผม FOCUSTHANABODE ครับจากค่าย LOMABin ครับ
สวัสดีครับผม titan กิตตินกจากค่าย LOMABin ครับ
สวัสดีครับผม johnnattacho จากค่าย LOMABin ครับ
เรามาเจอกันวันนี้ครั้งแรกอยากให้บอกกับชาว madan ที่ดูอยู่หน่อยว่า LOMABin เนี่ยคืออะไรคะ
LOMABin เนี่ยเป็นค่ายเพลงและก็เป็น entertainment ด้วยนะครับผมตอนนี้มีผลงานเพลงปล่อยออกมาบ้างแล้วครับแล้วก็จะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆอยากให้ติดตามผลงานพวกเราศิลปิน LOMABin ในนี้มีทั้งคนที่ปล่อยเพลงออกไปแล้วกับคนที่กำลังจะปล่อยเพลงต่อๆไปออกมาให้ได้ฟังกันครับผม
วันนี้ LOMABin มาเจอกับ madan รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ได้ถ่ายแบบกับ madan สนุกมากครับผม
ก็มาวันนี้ก็มาถ่ายกับ madan นี่คือสนุกมากครับพี่ๆทีมงานทุกคนทั้งแบบเก่งแล้วก็แบบไกด์พวกเราดีมาก
ที่มาวันนี้ครับ enjoy มากๆเลยครับมีความสุขที่ได้ร่วมงานกับพี่ทีมงานทุกคนเลยครับ
คนอื่นเขาพูดได้หมดแล้วครับ
เอาลอกลอกเลย
ลอกลอก
ลอกเลย copy paste
ก็มีความสุขมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ madan ในวันนี้นะครับแล้วก็ใจดีกับผมมากเลยครับ
วันนี้ก็สนุกมากครับผมได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำแล้วก็พี่ๆทีมงานใจดีครับนึกว่าจะโดนด่าซะละ
ทีนี้ขอคนละช็อตที่รู้สึกว่าตัวเองต้องหล่อมากแน่ๆในช็อตนั้น
น่าจะช็อตที่เล่นกีตาร์ครับเพราะว่า
มีอะไร
ความธรรมชาติครับ
ช็อตที่ผมรู้สึกว่าผมดูดีนะครับก็ทุกช็อตครับ
ทุกช็อตครับ
ไม่ธรรมดานะครับ
หยอกเล่น
ที่เหลือไม่ต้องตอบแล้ว
ชอบช็อตที่มันนั่งครับเพราะมันไม่เมื่อยดี
ชอบเวลาถ่ายกลุ่มฮะเพราะว่าเหมือนคนอื่นทำให้ผมดูหล่อขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นชอบตอนที่ดึงหน้าธรรมดานี่แหละฮะถ่ายเดี่ยวแล้วก็ดึงหน้าแบบ
ดึงไงนะดึงไงนะ
ของผมก็ตอนดึงหน้าเหมือนกันครับแบบไม่ได้ดึงหรอกผมตึงเอง ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น แล้วก็แบบตอนที่ตอนที่ดึงกันเป็นกลุ่ม <laughs> ผมก็แบบพอถ่ายหลายคนมันก็จะแบบก็จะชิลไงเป็นธรรมชาติ
ชอบตอนที่ถ่ายเดี่ยวแล้วก็ถ่ายกลุ่มด้วยฮะแล้วถ่ายเดี่ยวชอบตอนที่แบบนั่งแล้วเอาแบบเอาแขนพิงเพราะว่ามันสบายแล้วก็ถ่ายกลุ่มมันก็แบบทำให้แบบพวกเราอยู่ด้วยกันแล้วมันมี energy ดีฮะแล้วแบบทีนี้มันก็แบบเฮฮาไปกันได้ไม่ไม่เก่ง
คราวนี้อยากจะให้ฝากผลงานที่กำลังมีหรือใครที่กำลังจะออกมา
เพลงของผมนะครับที่ปล่อยมาแล้วก็เป็นเพลงที่ชื่อว่ายังคงคิดถึงนะครับหรือว่า Still You เป็นของค่าย LOMABin แล้วก็เป็นของตัวผมเองเช่นกัน ติดตามมาได้ทุกช่องทางนะครับ เดี๋ยวจะมาร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอกีตาร์หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ เธอเหงาบ้างไหมที่ไม่มีใครให้กอดไม่มีใครให้คิดถึงตอนตื่นไม่รู้จะฝันถึงใคร เธอคิดถึงไหม คืนที่เรามีกัน ดูดวงดาวที่แสนงดงามเหมือนความทรงจำเหล่านั้นไม่เคยหายไป
เพลงไม่ได้คิดแค่เพื่อนครับ Situationship ครับ สามารถไปตามฟังได้ที่ YouTube LOMABin หรือทุก streaming platform เลยครับ
ไม่ได้คิดแค่เพื่อนเธอที่ยอมรับไหม ถ้าฉันคิดไปไกลเกินตอนนี้ ไม่ได้คิดแค่เพื่อนของเธอจะไม่ happy ไม่ได้อยากเห็นเธอกับใครเป็นคู่รักกัน
เอาสำหรับผมนะครับ ผมคนเดียวนะครับในนี้ที่ไม่มีเพลง ผมคนเดียวนะครับในนี้ที่ไม่มีเพลง
เดี๋ยวมีแน่นอน
เดี๋ยวมีแน่นอน
มาก็ดราม่าเลย
ก็ก็อยากขอให้ฝากรอรับฟังผลงานของผมได้ในช่อง YouTube LOMABin นะครับ
And I can say that loving you is easy. I don't need a proof, I see within. Somewhere along the way, I guess you've got under my skin.
โอเคเป็นประมาณเท่านี้กันนะครับ
โอเคโอเค
พอมากพอมาก
แล้วผมก็มีซิงเกิลที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับ ชื่อว่าเพลงสบตาแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางนะครับ
เพียงสบตาแค่ครั้งเดียว เพียงมองตาแค่วิเดียว เธอทำให้หัวใจของฉันนั้นเต้นแรงอีกครั้ง เธอทำให้ฉันรู้ ว่าฉันนั้นตกหลุมรัก เพราะเธอไม่เหมือนใคร ที่ฉันนั้นเคยได้สบตา
พวกเรา JayP นะครับผมก็มีผลงานที่ปล่อยออกแล้ว ชื่อเพลงว่า
ในวันที่ฟ้าไม่เป็นใจครับผม
ครับผม สามารถฟังได้ใน YouTube LOMABin แล้วก็ทุก streaming
แพลตฟอร์ม
ครับผม
ในวันที่ฟ้าไม่เป็นใจ และถ้าเธอไม่มีใครให้คิดถึง อยากให้ลองมองมาที่ฉัน และถ้าเธอคิดว่าหัวใจ เราสองคนนั้นมีอะไรที่คล้ายกันอยู่ ลองมารักกับฉันดู ไหม เธอ
สามารถติดตามพวกเราทุกคนได้ในช่อง LOMABin ทุกโซเชียลมีเดียนะครับผม และยังมีมากกว่านี้ให้ตามด้วยครับผม มีศิลปินมากกว่านี้อีกก็ฝากช่องทางการติดตามของแต่ละคนไว้ด้วย
ไอ จี ของแพทนะครับ ก็เป็น พี แอล เค พี เอ ที อาร์ ไอ ซี เค หรือว่า พี แอล เค Patrick ครับผม
ของผมก็ J A C K Y J K P ครับผม
ส่วนของผมนะครับ ก็ทั้ง YouTube Facebook Instagram ก็จะเป็นใช้ชื่อเดียวกันเลยคือกายกิติวินนะครับ ก็ G U Y K I T T I W I N นะครับ
ในส่วนของผมนะครับ ไอ จี คือ T H A N A B O D E ครับ focus ครับ แล้วก็ Facebook ก็เหมือนกันครับ
ส่วนของผมนะครับ ไอ จี ของผมชื่อ T X T A N N
ครับของผมนะครับก็ ไอ จี นะครับชื่อว่า John underscore นัทโชตนะครับ ส่วน YouTube กับ Facebook ชื่อว่า John นัทโชตนะครับ
ฝากติดตามพวกเรา LOMABin ด้วยนะครับผม
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ช่อง madan dot fun ด้วยนะครับ
Test me, show mess me, bruh.
กลับมาอีกครั้งพร้อมโชว์และความยิ่งใหญ่ ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ใส่จนสุดพลังปลุกความเราร้อนให้มันลุกโชนขึ้นใหม่ ไม่ไปสองมองใครเราเราทุกเวลา
โอ้โห เก่งมากครับเก่งมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ผมสู้ฮกเลยสู้ฮกเก่งมากเก่งมากทุกคนเก่งมากเก่งมากครับสุดยอดครับ ทุกคนเอ่อวงการบันเทิงเป็นเยี่ยมฮะ